โอเค เสร็จแล้วมาเฉลยกันเลยค่ะ ปากกาแดง ถ้าถูกก็ติ๊กถูกไปหน้าข้อเนาะแบบนี้ ถ้าผิดก็ใช้ปากกาแดงจดเขียนแก้กันไปนะคะ ข้อ 1 Tom จุดจุดจุด to school yesterday เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานเรื่องในอดีตก็ต้องเป็น verb ช่อง2เนาะ ตอบข้อ
สอง
went นั่นเองเนาะ ดีมาก verb ช่อง2ของอะไรคะเนี่ย went
โกครับ
ของ go เนาะ go went ก่อน Tom went to school yesterday ก็คือ Tom ไปโรงเรียน
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ แต่วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าไปหรือเปล่าเนาะ They จุดจุด a soccer match last night. Last night แปลว่าอะไรคะ
คืนที่แล้ว
คืนที่แล้วก็คือเมื่อคืนนั่นเอง จบแล้วในอดีตเนาะ โอเค ก็จะได้เป็น verb ช่องที่2สิถ้างั้น ก็เป็น they อะไรคะ
They watch
They watch ตอบข้อ
สี่
4 นะ เติม ed เข้าไปเลยนะคะ ข้อ 3 ไม่ได้ถึงแม้จะใช้ didn't เพราะว่าหลัง didn't ต้องตามด้วยกริยาช่อง infinitive ช่องดั้งเดิมใช่ปะ
ใช่ครับ
ต้องเอา es ออกไปนะคะ จะเติม es ไม่ได้ infinitive ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะ ก็คือพวกเรา watch a soccer match พวกเรานั่งดูการแข่งอะไรคะ
การแข่ง
การแข่ง soccer คืออะไร
ฟุตบอล
ฟุตบอลนะคะ นั่งดูการแข่งฟุตบอลกันเมื่อคืนนะคะ เชียร์บอลอะไรอย่างนี้ ข้อ 3 He จุดจุดจุด to the beach 2 weeks ago เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
อดีตครับ
อดีต 2 สัปดาห์ที่แล้วใช่ปะ ก็ต้องใช้เป็น he อะไรคะ
มี
อะไร to the beach ที่ชายหาดเนี่ย
รถ
Rode ถูกต้อง rode to the beach ก็คืออะไรคะ ride rode ridden ก็คือขี่นั่นเองเนาะ เป็น verb ช่องที่2ของ ride ใช่ไหม ride rode ridden He rode to the beach เขาขี่รถไปที่ชายหาดเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ข้อที่เหลือก็เป็นกริยาช่องที่2แหละ แต่ความหมายมันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ เขานั่งไปที่ชายหาดคือนั่งอะไรอ่ะ นั่งอยู่เฉยๆมันจะไปถึงชายหาดไหมเนี่ย bought ซื้อ เขาซื้อไปที่ชายหาดคงไม่ใช่เนาะ sang เขาร้องเพลงไปที่ชายหาดก็คงไม่ใช่ ก็ต้องเป็นเขาขี่นะคะ เขาขี่รถไปที่ชายหาดน่าจะดีที่สุดนะ My mother จุดจุดจุด a doll for me last week. Last week เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
อดีตครับ
อดีตเนาะ สัปดาห์ที่แล้วเนาะ ก็เป็นคุณแม่อะไรคะ a doll ตุ๊กตาให้ฉันเนี่ย สัปดาห์ที่แล้ว
บอสครับ
bought ถูกต้อง
ซื้อ
ซื้อเองเนาะ buy bought bought ซื้อ ข้อที่เหลือก็กริยาช่องสองแต่ความหมายมันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ stand stood stood ยืนเนี่ย คุณแม่ยืนตุ๊กตาให้ฉันเนี่ยหรอยืน นั่งยืนอยู่บนตุ๊กตาเนี่ยนะ cook คุณแม่ทำตุ๊กตาเป็นอาหารให้ฉันเนี่ย <laughs> คงไม่ใช่นะ น่ากลัวเกินไปแล้ว คุณแม่อ่ะ drove ก็คือขับใช่ไหมคะ ขับรถ คุณแม่ขับตุ๊กตา ตุ๊กตานะไม่ใช่รถ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ต่อไปค่ะข้อ 5 That fisherman ก็คือชาวประมงคนนั้นเนาะจุดจุดจุด a big fish yesterday เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานในอดีตเนาะ ก็ต้องเป็น verb ช่องที่ 2 ตอบข้ออะไรคะ
สามครับ
catch มันเป็นกริยาแบบเปลี่ยนรูปค่ะลูก catch caught caught ค่ะ ตอบข้อ 4 catch เติม ed ไม่มีในโลกค่ะ อันนี้เอามาหลอกค่ะ <laughs> catch เป็นแบบเปลี่ยนรูปลูก catch caught caught นะคะ จับนะแปลว่าจับ That fisherman caught a big fish yesterday. ชาวประมงคนนั้นอะจับปลาตัวใหญ่ได้เมื่อวาน Jane จุดจุดจุด her lunch 10 minutes ago เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ 10 minutes ago
10 นาทีที่แล้วครับ
10 นาทีที่แล้วมันก็อดีตปะ
พอดีครับ
ก็อดีตเนาะจบไปแล้ว 10 นาทีที่แล้ว เจนอะไรคะ lunch มื้อเที่ยงของเธอ 10 นาทีที่แล้ว
Eat ate
ate เนาะทำอะไรกับมื้อเที่ยงก็กินนะดิ
กินครับ
eat ate eaten เธอกินมื้อเที่ยงของเธอ 10 นาทีที่แล้ว ข้อที่เหลือก็เป็น verb ช่อง2แต่ตอบไม่ได้เพราะว่า ความหมายไม่เข้าใช่ปะ study เรียน เธอเรียนมื้อเที่ยงของเธอคงไม่ใช่นะ She drank เธอดื่มมื้อเที่ยงของเธอ คือมื้อเที่ยงเป็นของเหลวเหรอคะ ต้องดื่มเนี่ย <laughs> มื้อเที่ยงนะไม่ใช่น้ำ drove อะขับไปแล้วเจนขับมื้อเที่ยงของเธอ อาหารเที่ยงมีล้อด้วยเหรอ ขับไปไหนมาไหนได้คงไม่ใช่นะตอบข้อ4 ate กินนะคะ มื้อเที่ยง My uncle จุดจุดจุด to America last month เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
อดีตครับ
อดีตเมื่อเดือนที่
แล้ว
แล้วนะ คุณลุงของฉันอะไรคะ ที่อเมริกา
เว้น
เดือนที่แล้วwent ก็ verb ช่อง2เลยเนาะ went คุณลุงของฉันไปที่อเมริกาเมื่อเดือนที่แล้วนะ เราก็น่าจะกลับมาแล้วเนาะเพราะเรื่องในอดีตนี่นะ ข้อ 8 Tony drive that bus คราวนี้เป็นประโยคอะไรคะเนี่ย question mark
เป็นคำถาม
ประโยคคำถามนะคะ อันนี้ตอบได้แค่ข้อเดียวคือ
ดิ
did นะคะ ถามรู้ได้ไงใช้ did ใช้ do ไม่ได้หรอ ไม่ได้เพราะว่าประธานมีกี่คนคะ
คนเดียวครับ
โทนี่คนเดียวใช้ do เป็นประโยคคำถามได้หรอ
ฮะไม่ได้
ไม่ได้นะคะ ต้องใช้อะไร ต้องใช้ does นะ
ดัส
ถ้าจะถาม ซึ่งมันก็ไม่มีข้อไหนเป็น does มีแต่ did นะคะ ส่วน is are ไม่ได้แล้ว is am are เอาไว้ใช้กับกริยา ing เนาะ อันนี้ไม่ใช่ driving มัน drive เฉยๆ ก็ต้องใช้ did กริยาช่องดั้งเดิม Did Tony drive that bus? โทนี่ได้ขับรถเมล์คันนั้นหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะใช่นะ รถเมล์ก็ต้องให้คนขับรถเมล์ขับสิ ข้อ 9 ค่ะ My father จุดจุดจุด his car last night last night เมื่อไหร่คะ
คืนที่แล้วครับ
คืนที่แล้วเนาะ เมื่อคืนนั่นเอง จบไปแล้ว ก็ต้องเป็น my father อะไรคะ
Did wash.
didn't wash เนาะ his car รถของเขา เมื่อคืน น่าจะใช้ wash ตัวไหนคะ wash ที่แปลว่าล้าง ล้างรถ หรือว่าล้าง
WASH
หรือว่า watch แบบดู
ข้อสามครับ
WASH ข้อ 3 เนาะ didn't wash เพราะ wash ตัวนี้แปลว่า ล้างเนาะ แต่ถ้า watch ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ ดูเนาะ ก็ต้องเป็นล้างสิทำอะไรกับรถก็ต้องล้างรถมากกว่าดูรถเนาะ พ่อของฉันไม่ได้ล้างรถของเขาเมื่อคืน แน่นอนประโยคปฏิเสธใช้ did แล้วกริยาก็ต้องเป็นช่อง
Verb infinitive
infinitive เนาะ ช่องดั้งเดิมธรรมดา พอไม่ได้ล้างรถเมื่อคืนนะคะ 10 Those students จุดจุด English yesterday เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานเนาะ จบไปแล้วในอดีต เพราะงั้นใช้ verb ช่อง 2 ก็คือ
Studied.
study ตอบข้อ 1 เนาะ
หนึ่ง
อันนี้เขาก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม
D E
ed เนาะ studied ก็คือนักเรียนเหล่านั้นเรียนภาษาอังกฤษกันเมื่อวานนี้ A กับ B คุยกัน Why จุดจุดจุด you จุดจุดจุด your cat with you ถามอะไรไม่รู้ ก็ต้องดูคำตอบเนาะ เว้นคำถามต้องดูคำตอบนะคะ Because it was my friend เพราะว่ามันเป็น
เพื่อนของฉัน
เพื่อนของฉันนะคะ เขาตอบมาด้วย was verb ช่องอะไรคะเนี่ย
เรื่องสองครับ
verb ช่องสองแสดงว่าต้องถามเรื่องใน
อดีต
อดีตและต้องเป็นอดีตแล้ว เราต้องถามเรื่องในอดีต อันไหนคะที่ถามเรื่องในอดีต
ข้อสามครับ
ถูกต้องก็ต้องใช้ did ถามใช่ป่ะเรื่องในอดีต พอใช้ did แล้วก็ต้องตามด้วยกริยาช่อง
Infinitive
infinitive เนาะช่องธรรมดาดั้งเดิมก็เป็น bring พอถ้า brought อันนี้มันกริยาช่องที่สองแล้ว
เกือบตอบข้อสองแล้วครับ
<laughs> Did ลูกหลัง did ต้องเป็นกริยาช่องดั้งเดิมธรรมดาเนาะ bring เพราะ brought มาช่องสองนะจ๊ะ Why did you bring your cat with you? ทำไมคุณนำแมวของคุณมากับคุณด้วยล่ะ เพราะมันเป็นเพื่อนฉันไง ไปไหนไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ มาเรียนก็เอาแมวมาด้วยอะไรอย่างนี้นะ12 Did you wash your hair? คุณได้สระผมของคุณหรือเปล่าเนี่ย Yes I อะไรคะ
Watch it.
Yes I wash เติม
ED
ed นะคะ ตอบข้อ
หนึ่ง
1 อ่านว่า washed นะคะลูกออกเสียงเป็นถึข้างหลัง I washed it yes this morning ใช่ ฉันสระมาแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ถามเป็น did เนาะเรื่องในอดีตก็ต้องตอบเป็นเรื่องในอดีต verb ช่อง2นะคะ โอเค 13 Tim did not come to school ทิมไม่ได้มาโรงเรียนแฮะเขาใช้ did not ใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาพูดถึงทิมในอดีตใช่ปะ
ครับ
ตอนนั้นทิมไม่ได้มาโรงเรียน ก็ต้องเป็น verb ช่องที่2เหมือนกันถ้างั้นตรงนี้เรื่องอดีต he อะไรคะ
He was
was เนาะ he คนเดียว verb to be ก็ใช้ was he was ill เขาป่วยนั่นเอง ก็เลยไม่ได้มาโรงเรียน ตอนนั้น Who จุดจุดจุด the wheel wheel แปลว่าอะไรรู้ไหม
ล้อครับ
ล้อเนาะล้อรถอะไรเงี้ย Who อะไรคะล้อ invent แปลว่าอะไร
ประดิษฐ์
invent แปลว่าประดิษฐ์แปลว่าประดิษฐ์ทุกข้อเลยถูกปะ
ครับ
ใช่ ทีนี้ ใครประดิษฐ์ล้อรถขึ้นมา แน่นอนว่าการประดิษฐ์ล้อรถมันเกิดขึ้นใน อดีตถูกปะ
ครับ
มีมานานแล้วล้อรถนะคะ ใครประดิษฐ์ล้อขึ้นมา อันนี้ถามเรื่องในอดีตอยู่แล้วนะคะ เพราะประดิษฐ์กันเสร็จไปนานแล้วล้อ ก็ต้องตอบข้อ
สาม
3 invented นะคะ คราวนี้ออกเสียง ed ด้วย ted นะ
อืม
ed จะออกเสียงต่อเมื่อข้างหน้า ed เป็นตัว t หรือตัว d เท่านั้นนะคะ นอกนั้นออกเสียงเป็นทึเป็นดื้ออะไรพวกนี้ไปนะลูกนะ invented who invented the wheel ใครประดิษฐ์ล้อขึ้นมา ต่อไป 15 สี three จุดจุดจุด the plants yesterday เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานเนาะอดีต ก็ต้องตอบข้อ
หนึ่ง
1 water เติม
อี
ed เนาะ verb ช่อง2 สี water the plants yesterday สีรดน้ำต้นไม้เมื่อวานนั่นเองนะคะ water ปกติน้ำใช่ปะแปลว่าน้ำ ถ้าเป็นกริยาก็แปลว่ารดน้ำนั่นเอง สุดท้ายค่ะ I got up late got เป็น verb ช่องที่
สอง
2ถูกปะ ฉันตื่นสาย I got up late ก็แสดงว่าเป็นเรื่องอดีตสิ verb ช่อง2อ่ะ
ครับ
อันไหนคะที่เป็นอดีต
ข้อหนึ่งครับ
ถูกต้อง yesterday คือ
เมื่อวาน
เมื่อวานนะเรื่องอดีต tonight คืนนี้มันก็อนาคต tomorrow พรุ่งนี้อนาคต today วันนี้เรื่องปัจจุบัน ก็ต้องตอบข้อ1เนาะอดีต